ท่านอนก็ท่านอนอย่างนี้เราก็ถูกต้อง
ถูกต้อง
อย่างนี้ถูกต้อง
อ่าถูกต้องนี่ถูกต้อง
แต่ถ้าอย่างนี้ผิด
โอ้เนี่ยผมชอบนอนมากหมอ
เนี่ยตัวเนี้ยทำให้ไหล่เราพัง
เนี่ยผมชอบมากมันมีความสุขมากเลยตอนนอน
ใช่ และขี่นอนทับแขน
อ่า
เออเห็นไหม
ไอ้ทับแขนนี่รู้ทับแขนนี่รู้
เออท่านี้อย่างเนี่ยไม่สมควรเนี่ยพัดเนี่ยนอนแล้วไก่หน้าผาก
อาการหน้าผากก็ไม่เหมาะ
ใช่
อันนี้มีทุกข์มาก
นะมันไม่ใช่ทุกข์หรอกตัวนี้มันพัง
<laughs> เส้นตรงนี้มาติด
ใช่ตัวนี้มันก็เข้าเข้าเข้านี้ตัวนี้เลย
โอ้กลุ่มกลุ่มแค่ไหนก็ไม่เอาคนเอาขึ้นมานะ
เลือดคราวนี้ ใช่ เลือดก็ขึ้นขึ้นแขนไม่ได้มันก็ชาละ
จ้า
เออ
อ่าก็ต้องอย่างนี้หรืออย่างนี้แล้วขาครับ
ใช่ใช่ นะ
ขา
ขาไม่สมควรที่จะนอนขาไพ่
อย่างนี้ไม่ได้
อย่าอ่า
อย่างนี้ทำอะไร
ใช่แต่เราจะนอนตะแคงเราจะนอนพับขาได้หมดแต่ห้ามนอนขาไพ่
อย่างนี้ได้
ได้ได้หมดทุกเรื่อง
นี่ได้นี่กลางนี้ได้
ได้หมด
แต่ห้ามอย่างนี้
ใช่ความเคยชิน
ถ้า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 เป็นอย่างนี้อะไรเกิดขึ้นถ้านอนอยู่
นอนตัวนี้ตัวนี้มันจะหายไปกลายเป็นขาปลอม
อ่า อ๋อ
ขาโก่ง
ขาโกง
ขาขาตัวเนี้ยมันจะบีบบีบกล้ามเนื้อตัวนี้เราพาให้กระดูกเราเซไป
อ๋อ
กล้ามเนื้อมันจะหายยุบไป
ยุบไปแล้วก็หัวเข่าเสื่อมที่ว่า
ใช่
อ่านี่ห้าม
อ่า
อย่างนี้ได้เลยสบายเลย
ได้ จะนอนงอตัวจะนอนอะไรได้ทุกท่าแต่
โอ้ แต่ลองเอาหมอนรองเข่าก็ได้อะไรได้หมด
ได้หมดทุกเรื่องแต่อย่าไปนอนขาไพ่กัน
อ๋อ
เพราะตัวนี้มันจะหายไปน่องเราจะ
โอ
มันจะมันจะออกมานี่
้ ครับ
ตัวนี้มันจะหายน่องก็จะออก
ขาจะโก่ง
ขาก็โก่ง
ขาจะโกง
อืม
โอ้ความรู้ใหม่สาธุ
ขาไม่สวย
อืม
ขาก็หมดเลย
<laughs> หมดหล่อด้วยเดินขา
เออขานี้หน้าแข้งก็แหลมเลย
อืม